หลังจากจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกทั่วประเทศไปเมื่อไม่นานนี้กับการแข่งขันเต้นฟรีสไตล์ของเยาวชนที่มันและเดือดที่สุดในไทย มัธยมเท้าไฟครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรางวัลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท โดยมีผู้สนับสนุนหลัก บริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นภายใต้ชื่อ อิเดมิสึ และ DAPHNE ร่วมกับบริษัท ล็อต เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ผู้จัดทำโครงการ และยังมีผู้สนับสนุนอย่างบริษัท เอ็มโฟร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด บริษัท เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป จำกัดมหาชน ซึ่งเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย โดยงานจัดขึ้นที่เดอะสตรีทฮอลล์ ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับก็ทางวันนี้นะครับบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดผู้แทนจำหน่ายน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเนี่ยนะครับเราได้ ร่วมสนับสนุนและก็จัด งานแข่งขันมัธยมเท้าไฟนะครับครั้งที่สามซึ่งปีนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านพระราชทานถ้วยพระราชรางวัลถ้วย รางวัลเนี่ยนะครับพระราชทานมาสามถ้วยด้วยกันสามประเภทนะครับซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีการแข่งขัน เรามีการจัดการแข่งขันเนี่ยในระดับภาค มาแล้วทั้งหมดสี่แห่งนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่แข่งชิงชนะเลิศนะครับซึ่งได้ดูจากเยาวชนที่มาแข่งวันนี้เนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าเอ่อเป็นความภูมิใจของทางบริษัทที่ได้เห็นเยาวชนนะครับได้ ทำกิจกรรมแล้วก็ได้แสดงออกซึ่งความรัก แล้วก็ความสามัคคีในการที่จะแสดงเป็นกลุ่มนะครับหรือหลายๆคนก็แสดงออกซึ่งซึ่งความสามารถส่วนตัวแล้วก็เยาวชนเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันยังต่างประเทศด้วยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนครับ เราก็ได้จัดงานนี้มาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับจากที่ได้เห็นคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยเราชื่นชมแล้วก็ขอบคุณทางลอตเอนเตอร์เทนเมนต์โดยเฉพาะยิ่งคุณล็อตนะครับซึ่งเป็นผู้จัดงานนะครับก็ทางบริษัทขอบคุณมากครับ
ความคาดหวังในการสนับสนุนครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าความคาดหวังเริ่มต้นเนี่ยเราแค่อยากเห็นเยาวชนได้หันมาทำกิจกรรม เป็นสิ่งที่เขารักแล้วก็ได้ออกกำลังด้วยนะครับแทนที่จะไปทำกิจกรรมประเภทอื่นซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งเสริม ในเรื่องของ เอ่อความรู้ความสามารถจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ส่งเสริมสุขภาพของเยาวชนด้วย ซึ่งอันเนี้ยเราคาดหวังว่าทุกคนเนี่ยได้เข้ามาร่วมงานแล้ว จะเห็นรอยยิ้มและมีความสุข ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันทีเดียว แต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของทุกคน ถ้าหากได้รับ เอ่อรางวัลชนะเลิศ ก็จะได้เกียรติประวัติแก่ครอบครัวหรือแก่ตัวเองนะครับ ที่จะได้รับถ้วยพระราชทานไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าเกินความคาดหวังของทางบริษัทที่ที่ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็อยากเห็นกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้น เอ่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กับทุกวงการกับทุกกิจกรรมที่ส่งเสริมเยาวชนจริงๆครับ
ค่ะก็จริงๆอ่ะก็วันนี้รู้สึกประทับใจเนาะแล้วก็วันนี้มันเป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่าระดับโลกจริงๆ แล้วก็ประเทศไทยอ่ะเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นก็จะมีแชมเปี้ยนอย่างประเทศไทยนะครับก็ที่เป็น backing ได้เจอกับแชมป์โลกเนาะเหล่าดาราซุปเปอร์สตาร์ที่เป็น backing มาร่วมงานในวันนี้ก็สนุกมากและเด็กๆก็ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็จะมีการเต้นที่เป็น battle ด้วยนะครับ ก็จะมีจัสจากหลายประเทศที่มาในเรื่องของการ แข่งขันหลาย ๆ สไตล์เขาเรียก open style นะคือมี popping แล้วแต่เลย popping locking เนี่ยครับผม
อย่างเกณฑ์การตัดสินวันในวันนี้เหรอคะ
วันนี้นะครับก็อยากให้เด็ก ๆ เยาวชนนักเต้นเท้าไฟทั้งหมดเลยครับ ก็ได้เจอกับคณะกรรมการที่เป็นต่างชาติเนาะได้ได้เจอกับการให้คะแนนได้ได้พบกับการให้คะแนนที่แบบ real เดียวจริง ๆ นะครับจากจาก master เพราะฉะนั้นเด็กก็จะทำกันเต็มที่นะครับวันนี้กรรมการหลาย ๆ ชาติก็ตื่นเต้นที่จะเห็นเด็กไทยเต้นในวันนี้ด้วยครับ ผู้ชนะนะครับก็หนึ่งก็คือพูดง่ายว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า Fire Foot เนี่ยเป็นการแข่งขันเต้นระดับโลก ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็จะได้แชมเปี้ยนเลยนะครับในในรายการนี้ อันที่สองคือถ้าเป็นระดับของ Dance Delight ก็คือจะได้ไปชิงแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นชิงแชมป์โลกนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นรุ่นไม่จำกัดอายุ ส่วนในระดับมัธยมศึกษานะครับเนื่องนอกจากได้ถ้วยพระราชทานจากประเทศแล้วเนี่ย วันนี้เอ่อเรามีแข่งด้วยกันทั้งสองรุ่นเลยปีนี้ต้องขอบคุณอพอลโลมากนะครับ ที่แบบว่าให้ให้รางวัลกับรุ่นประถมด้วยนะครับ จริงไม่ได้เป็นรุ่นมัธยมอย่างเดียว ก็จะไปชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศฮ่องกงครับผม
ยังไงบ้างครับ
เนี่ยเป็นเป็น stepper นะครับ เป็น Just from Korea นะครับเกาหลีใต้นะครับ
สวัสดีครับ
English ได้
Mm, English?
English.
Oh, okay. So I was living in Thailand before, but uh, I didn't back very, very long time. And then it's like really developed a lot. Yeah, before and now many, many things is changed. Yeah, and I I met many Thai dancers here, and I'm I'm really happy to be here. And and then I will enjoy today. Thank you. ขอบคุณครับ
ปุ๊บแชมป์ปีที่แล้วใช่ไหมครับอ่าให้กำลังใจน้องๆหน่อยครับ
ครับ ก็สู้ๆครับ ทางไฟฟู้ดเชิญ great ระดับ โลกมา ก็ขอให้คนไทย ทีมไทย บีบอยไทยสู้ๆครับ ทำเต็มที่ครับ
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นแทนทุกครั้งที่เวลาเอ่อรับชมหรือว่าตัดสินให้คะแนนก็เป็นอะไรที่เห็นการพัฒนามาทุกปีจนครั้งที่สามแล้วก็รู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นมากๆ
อ่า
อย่างรอบนี้เราจะใช้เกณฑ์อะไรตัดสิน
ใช่ เกณฑ์อยู่แล้วก็คือต้องต้องเอ่อวัดจาก skill วัดจาก performance แล้วก็ลูกเล่นของแต่ละทีม
แต่ละทีมถือว่าสูสีเลยไหมคะตอนนี้
ซึ่งก็ ที่เรือก็ถือสูสีเก่งมากครับเด็กไทยตอนนี้วัดกันยากมากจริงๆครับ
อยากให้กำลังใจหน่อยครับ
ก็ครับก็เหมือนที่เขาพูดทำให้เต็มที่สู้ๆครับทุกคน
Okay, so um, I feel like the dancers in this event are very, very happy. It's because of the uh, another big event happened in Thailand. So I am really excited for all the performances and the the dance that they will show later. And uh, yeah, um, thank you for the sponsors and for Firefoot for doing this another opportunity for the young generation to go up because uh, I think this is the most important thing right now. Like the the events make everybody grow as well. So together. So I just wanna say good luck for all the competitors and the dancers. Uh, do your best, have fun, and uh, susu.
ครับก็เอ่ออยากให้น้องๆทุกคนนะครับที่แข่งวันนี้ได้จำภาพแล้วก็รับความประทับใจที่ได้มาเรียกได้ว่าเวทีที่อาจจะเรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับแต่หลายๆประเทศในโลกนี้เนี่ยจะเห็นว่างานอีเวนต์เนี่ยเป็นงานที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เอ่อน้องๆทุกคนก็ตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะมาแข่งขันกันแต่ว่าอย่างอย่างที่เรารู้กันนะครับการแข่งขันก็มีแพ้มีชนะแต่เชื่อว่าทุกคนมาที่เนี่ยไม่ได้เพียงต้องการแค่ชนะหรือแพ้เท่านั้นแต่ต้องการความรักความสามัคคีได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆได้มาสู่มาตรฐานที่มันเรียกได้ว่ามาตรฐานสากลจริงๆในการแข่งขันนะครับแล้วก็ได้สัมผัสเวทีที่เรียกได้ว่าถ้าถ้าได้เห็นเวทีเนี่ยจะเรียกว่าอาจจะเป็นเวทีที่หลายๆคนขึ้นไปแล้วจะตื่นเวทีเลยครับเพราะว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่ได้มีโอกาสร่วมงานในวันนี้นะครับมีความสุขแล้วก็สนุกกับงานวันนี้นะครับ